สาย Honda ห้ามพลาดเลย ผมมัดรวมเก๋งปลดระวางมาให้พี่ๆได้รับชม ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดแปด เอฟ ซี ที่เป็น Civic แบบนี้ หรือ Civic หนึ่งจุดห้า Turbo Accord สองจุดศูนย์ นะครับ อี แอล ปี สิบแปด หรือจะเป็น Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ในคลิปนี้ผมมัดรวมมาให้แล้วนะฮะผ่อนเพียงเริ่มต้นนะ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่มองหา Honda ไว้ใช้งานสักคันนะครับ มัดรวมให้แล้ว ใครสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถเช่าปลดระวางมือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์ วันนี้นะฮะผมมัดรวม Honda จอดอยู่ตรงนี้นะครับ สี่ คันมาให้พี่ๆได้รับชม ไม่ว่าจะเป็น Civic โฉมนี้นะครับ หรือจะเป็น Civic โฉมใหม่นะฮะตัวนู้นนะฮะ Accord นะครับ แล้วก็มี Accord อีกตัวใหม่อีกหนึ่งคัน Accord ปี สิบแปด สิบเก้า นะครับพี่ แล้วก็ Accord ปีอ่าสิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี ยี่สิบสอง และตัวนี้จะประมาณประมาณปี สิบแปด สิบเก้า พี่ๆคนไหนนะครับที่มองหาอ่า Honda นะครับสาย Honda นะครับที่เป็นเก๋ง Honda ไว้ใช้งานสักคันนะฮะคลิปนี้ผมรวมมาให้ สี่ รุ่นนะครับ คือ สอง รุ่นแหละแต่มีอ่าตัวเปลี่ยนโฉมกับตัวโฉมเก่านะฮะพี่คนไหนที่มองหาคลิปนี้ห้ามพลาดเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี ของ Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นของ Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะฮะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับคุณพี่นะครับ เรามาเริ่มคันแรกกันเลยดีกว่า คันนี้เป็นตัว Civic นะครับ Civic ตัว F Civic เอฟ สี่ นะฮะ ปี ยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล เอฟ ซี ปี ยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล ในราคานะฮะ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้น ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ โทรหาผมได้ใครสนใจได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานปี ยี่สิบ ไมล์แสนกว่านะครับ น่าใช้อยู่นะฮะสำหรับคัน เอฟ ซี คันนี้นะฮะ เป็น แปดศูนย์สี่สอง นี่คือเลขทะเบียนเหลี่ยมสันคมกระโปรงหน้านะครับ สวยชัดเจน ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีไอน้ำกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดสนิทไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อ เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจน ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้มนะครับ มาดูภายในนิดนึงนะฮะ นี่ นะครับเปิดเข้ามานะครับ พวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนังมาแล้วนะครับ ปุ่ม multifunction นะครับ อ่าตัวนี้ cruise control มีมาให้นะฮะหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้นะครับเกียร์ออโต้มาพร้อมกับโหมดต่างๆ ให้เลือกใช้งานสวยมากๆนะฮะมีเยอะมากๆเลย เห็นไหมโหมดต่างๆ ให้เลือกใช้นะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังเบาะหลังเป็นเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้าแค่คนขับนะครับรถสวยมากๆ ใครสนใจทักหาผมได้ในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น นิดๆนะครับทักหาผมได้เลยนะได้เป็นสีขาวแบบนี้ทะเบียน แปดศูนย์สี่สอง i v TEC นะครับเครื่องยนต์นะฮะ อ่าตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด เอฟ ซี นะพี่นะสนใจทักหาผมในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่น นิดๆถึง หมื่นหนึ่งพัน ปี ยี่สิบ ไมล์แสนสองสนใจทักมานะครับนี่สวยๆอีกหนึ่งคัน คันถัดมานะฮะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลย เป็นตัว อี แอล นะครับพี่คันนี้ถ้าเปรียบเทียบเนาะท็อปสุดจะเป็น อาร์ เอส ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นตัว อี แอล นะครับได้สีเทาดำเลขไมล์ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น ห้าหมื่นหกพัน โลในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปรับราคาลงแล้วด้วยจาก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ปลายถึง หมื่นสองพัน ทะเบียน เก้าศูนย์เจ็ดห้า เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าครับชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มได้ปี ยี่สิบสอง ด้วยนะนี่ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวเป็นโปรเจคเตอร์เลนมาให้แบบนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆครับพี่กระจังหน้าเงาคมๆสีเดียวตัวรถนะจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดสนิทไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมนะครับออกแบบในเรื่องของแอโรไดนามิกนะฮะมาสวยชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ด้านบนนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเช่นกันมาดูภายในกันนะฮะคันนี้ค่อนข้างที่สวยนะภายในนะครับดูนะฮะนี่เห็นไหมพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction Adaptive Cruise Control มีมาให้ในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ Air Digital Auto เกียร์ออโต้มีโหมดต่างๆให้เลือกใช้นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาแบบครบเซตภายในเบาะจะเป็นเบาะสีเบจเบาะไฟฟ้าด้านคนขับดูคอนโซลด้านหน้าครับสวยเลยโคตรสวยนะครับคันนี้ใครได้ไปใช้งานนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเพียงนะครับ หมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปลายถึง หมื่นสองพัน ด้านหลังสวยๆแบบนี้ไฟท้าย Full แอล อี ดี นะฮะโลโก้ Civic ทะเบียน เก้าศูนย์เจ็ดห้า เลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน โล ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับใครสนใจคันนี้นะฮะจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดสนิทไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะแอโรไดนามิกออกแบบมาดีมากๆมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับสวยๆเลยนะครับเป็น push start มาให้แบบนี้นะครับพวงมาลัยเห็นไหม Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับตัวนี้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยใครสนใจรีบทักหาผมได้รีบทักหาผมได้มาจับมาอ่ามาเป็นเจ้าของได้เลยนะฮะราคาปรับลงแล้วจาก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาททักมานะครับคันนี้นะครับหากันเยอะเลยนะครับคันนี้หากันเยอะเลยสีบรอนซ์เงินนะฮะได้เป็นปี สิบแปด เป็นตัว Accord สอง จุดศูนย์ อี แอล นะครับ ถ้าเป็นตอนนั้นก็ท็อปสุดเลยนะ ทะเบียน สามแปดเก้าหนึ่ง ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน โลนะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สนใจทักหาผมได้เลยนะ สีบรอนซ์เงินแบบนี้ เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้าครับ ค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะครับ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีไอน้ำ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะฮะ เป็นไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้เลย สวยมากๆนะครับ เป็น แอล อี ดี นะด้านล่าง จุดเชื่อมต่อแก้มข้างคันนี้มีอ้าออกนิดนึง เดี๋ยวเก็บงานให้ เก็บงานให้ได้ ออกแบบ แอโรไดนามิก ฮะ ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม แล้วก็คิ้วซุ้มล้อนะครับ สวยมากๆนะฮะ ล้อแม็กนะฮะ เป็น two-tone ปัดเงานะครับ ในร่องลึกนะฮะ จะเป็นสีสีบรอนซ์ออกสีบรอนซ์บรอนซ์นิดนึงเนาะ นี่สีบรอนซ์นิดนึงนะครับ สวยๆเลย ยางมิชลินนะฮะ ปีอ่าขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เหลี่ยมสันโคมตัวรถสวยชัดเจน ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม มาดูภายในนิดนึงนะครับ นี่ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ปุ่ม multifunction นะฮะ cruise control มีมาให้นะครับ แล้วก็ รับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะฮะ หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัย push start มีมาให้ แอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ เกียร์ออโต้มีมาให้แบบนี้ สามารถเปิดปิดม่านด้านหลังได้ด้วยนะครับ ตรงนี้มีมาให้แล้วนะฮะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมสวยๆแบบนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะคู่หน้าไฟฟ้าเลยด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังมีแอร์ตอนหลังให้นะครับ ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารปลดระวางมานะครับ เบาะหนังเต่งๆตึงๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายนี่ ไฟ Full แอล อี ดี นะครับ มีในเรื่องของ เซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดด้วยนะครับ ตกแต่งมาสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้รถผู้บริหารปลดระวางมานะเลขไมล์แปดหมื่นถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะฮะ ในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ นี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้ พวงมาลัยสวยๆ มีตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ใครสนใจทักหาผมได้นะฮะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วนะฮะ ใครสนใจรีบเลยนะครับ คันนี้นะฮะ และสุดท้ายนะครับ เป็นตัวไฮไลท์ สองจุดศูนย์ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับ ตัวไฮบริดเลยนะ ทะเบียน สามสามเก้าหนึ่ง บอกเลยทะเบียนสวยมาก ได้สีบรอนซ์เงินแบบนี้ ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโล เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ ไฮบริดนะฮะ รถสวยมากๆ นี่เห็นไหม นะครับ ดูกระจังหน้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถนะฮะ ใครสนใจทักหาผมได้เลย เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้าครับ ชัดเจนเลย ไม่มีบุบ ไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าว ไม่มีไอน้ำนะฮะ ด้านล่างสวยๆแบบนี้นะฮะ ใครสนใจทักหาผมได้เลย ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่ สิบถึงยี่สิบสี่จุดห้า กิโลลิตร จุดเชื่อมต่อต่างๆ แก้มข้างแนบชิดสนิทไม่มีอ้าออก โป่งซุ้มล้อแอโรไดนามิกออกแบบมาสวยมากๆนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถสวยมากๆเลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กนะครับ two-tone ปัดเงาร่องลึกจะเป็นสีเทาเทาสีเทานิดๆนะฮะด้านบนนะครับ ไม่มีในเรื่องของการบุบมีลักยิ้มมานะฮะมาดูภายในนิดหนึ่งพี่นะครับเปิดให้ดูเลยนี่สวยๆพี่โอ้โหรถผู้บริหารปลดระวาง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะสำหรับคันนี้นะครับหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่ออ่าบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับคอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยลายไม้นะครับในแอร์ดิจิตอล auto มีมาให้นะครับ มีโหมดต่างๆ ให้เลือกใช้ Econ Mode นะฮะ Sport Mode นะฮะ อี วี Mode รวมถึงนะฮะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้แบบนี้เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้ามาแล้วนะนี่นะเป็นตัวไฮบริดนะ ใครสนใจทักหาผมได้นะครับ แอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับ แล้วก็ที่พักแขนตรงนี้มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับนี่เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะถุงพลาสติกยังไม่ออกเลยนะทั้งสองฝั่งนะครับใช้แค่ด้านคนขับแน่เลยนะฮะสวยๆฝ้าเพดานนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้านมากด้านบนสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะเป็น Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยให้โลโก้ไฮบริดมีมาให้เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงท้าย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไฟเบรกดวงที่สามอยู่ในตรงนี้นะอยู่ในกระจกตรงนี้มาแล้วนะครับที่เชื่อมต่อต่างๆแนบชิดสนิทไม่มีอ้าออกนะครับ ที่สำคัญนะคันนี้มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะมาดูฝั่งนี้เลย นะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันเป็น push start มาให้ ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ push อ่า cruise control นะ ปุ่ม multifunction พวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำรถสวยพร้อมใช้งาน เห็นไหมที่พักแขนก็ไม่ช้ำนะครับ เลขไมล์ถึงเลขไมล์จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนกิโลนะ แต่ว่าน่าใช้มากสำหรับคันนี้ ในราคานะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงนะฮะ หนึ่งหมื่น ประมาณอ่าหนึ่งหมื่นสี่พันนิดๆนะฮะสนใจทักหาผมได้ ผมปานเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี ของ Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นของ อีซูซุ อยากได้การบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย ดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวนะครับ อยากให้ผมดูแลโทรหาผมได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปปรับแก้และแก้ไขให้สามารถคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ ก็ก่อนจากกันไปรบกวนพี่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม แล้วก็นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ